สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆคนไหนนึกเมนูไม่ออกมาลองทำเมนูเหมือนหมวยดูนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ส้มตำไก่ทอดจ้า เราไปหมักไก่กันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เราล้างไก่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็มาหมักเลยค่ะ นะคะ มีน้ำปลาค่ะ แล้วก็ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ หมักตามชอบเพื่อนๆเลยนะคะ สูตรนี้ไม่ใช่สูตรตายตัวค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเค็มหรือว่าชอบ หวานก็หมักตามใจเพื่อนๆได้ค่ะ ตามด้วยซอสหอยนะคะ ค่ะ แล้วก็คลุกเลย ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ นะคะ ลืมใส่ซีอิ๊วขาวค่ะเพื่อนๆ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ คลุกอีกรอบค่ะ นะคะ ทีนี้หมวยก็จะมาใส่แป้งนะคะ แป้งนี้เป็นแป้ง โกกิค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลย นี่เลย เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกนะคะ สูตรของหมวยนี่เป็นสูตรที่เราผสมพร้อมกันลงไปเลยอะค่ะ ใส่พร้อมกันลงไปเลย แล้วเราก็ไปทอดทีเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ทำแป้งแยกนะคะ เป็นสูตรง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวหมักอีกสัก 20 นาทีค่ะ แล้วเราค่อยมาทอดกัน ระหว่างรอไก่นะคะ หมักได้ที่เดี๋ยวเรามาสับมะละกอเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้มีดขูดก็ได้นะคะ ขูดเป็นเส้นเป็นเส้นนะคะ แต่อันนี้หมวยชอบแบบนี้ชอบสับเอาค่ะ เนี่ยค่ะ สับเท่าที่ตัวเองจะทานนะคะ หรือว่าเรามีเวลาเราก็สับทิ้งไว้ สับแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ วันหน้ามาเราก็ไม่ต้องสับ เอาออกมาแล้วก็ตำได้เลย เดี๋ยวหมวยขอสับมะละกอก่อนนะคะ พอเราได้เส้นมะละกอแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งน้ำมันทอดไก่เลยค่ะ ค่ะ พอเราหมักไก่ได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปทอดกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไก่มันจะไหม้ก่อนสุกค่ะ ทอดไป4ชิ้นนะคะ ทอดให้เหลืองๆเลยค่ะ ให้ข้างหนึ่งแห้งก่อนแล้วเราค่อยกลับด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เรากลับด้านกันก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนเดี๋ยวเรามากลับด้านกันนะคะ นี่ค่ะ นะคะเขากำลังเหลืองเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราทอดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราเอาไก่ขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันกันค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเหลืองสวยมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ พอเราได้ไก่แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องตำส้มตำกันค่ะ เรามาดูเครื่องส้มตำกันนะคะ ปลาร้าค่ะ พริกแห้งกับกระเทียมค่ะ มะเขือเทศมะนาว แล้วก็น้ำตาลค่ะ นะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็มี น้ำปลานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีผงนัวค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะคะ เอาพริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ ตำเลยค่ะ มัน ตำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆจะใช้พริกสดก็ได้นะคะพริกแห้งก็ได้แต่ว่าส่วนตัวหมวยนี่ชอบพริกแห้งค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผงนัวค่ะ มะนาวบีบลงไปค่ะ
ช่วยเลย นั่นน่ะ ช่วยแกง
ใส่ลงไปค่ะ มะเขือเทศเราใส่เป็นลูกเลยนะคะ เพราะว่าลูกมันเล็ก ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ชิมก่อนนะคะ แซ่บมากค่ะ เดี๋ยวใส่เส้นกันค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย ตำค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยค่ะ เอานะคะ ค่ะ เมนูนี้นี่ ใครนึกเมนูไม่ออกนี่ ดูในตู้เย็นมีไก่แล้วก็มีมะละกอแล้วก็มาทำทานได้ค่ะ ไม่ต้องไปถึงร้าน อร่อยได้เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเลยนะคะ ตักส้มตำลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เทลงไปเลยค่ะ แล้วทำไมขโมยไก่ฉันมาล่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปไว้ ยังไม่ถ่ายรวมเลย
นี่ค่ะเพื่อนๆ ไก่ที่เราทอดไว้นะคะ จับใส่จานเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลยนะคะ เมนูนี้ที่ใครสนใจอยากจะทำทานทำได้เลยค่ะ เราทำทานที่บ้านได้นะคะ เราไม่ต้องไปถึงที่ร้าน ทำทานที่บ้านก็อร่อยได้ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบเพื่อนๆคนไหนที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้หมวยด้วยนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ